ไฟไฟหน้าปัดมันขึ้นตลอดเวลาเลยนี่ทั้งไฟสีแดงสีส้มสีเขียวขี่ไปสักพักนะพี่ ติดติดดับดับสตาร์ทรถก็ไม่ติดนี่ทำไมนี่เป็นเพราะอะไรนี่
ตัวนี้นะครับ TOYOTA ALPHARD HYBRID รถปี สองพันห้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับอายุอายุการใช้งานของอะไหล่อุปกรณ์ไฟฟ้าระบบไฮบริด ก็จะมีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลาหรือการใช้งานนะครับ ซึ่งคันรถคันนี้มีปัญหาที่ ได ไดชาร์จแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้มีปัญหาอินเวอร์เตอร์คือ ระบบชาร์จไฟแบตเตอรี่เข้าสู่ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ตัวนี้ซึ่งตรวจสอบทั้งสองอย่างครับ ถ้าเปลี่ยน ที่ศูนย์บริการโตโยต้านะครับ ราคาอยู่ประมาณที่เกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้เราทำการแก้ไขเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้งานได้อีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้เลยนะครับ ก็ถ้ามีท่านใดมีปัญหาปัญหาเกี่ยวกับรถไฮบริดก็ปรึกษาได้นะครับ